สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้หลังจากสกิล E แล้วก็ตัว mechanic การตีหรืออาวุธของเฮโดเนี่ยออกไปให้ทุกท่านเห็นในคลิปอัปเดตคลิปที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีหลุดตัวของสกิล ulti หรือก็คือสกิล E ของเฮโดขึ้นมาแล้วนะครับ เตือนก่อนนะครับว่านี่เป็นการ spoil สกิลของเฮโดนะครับ ใครที่อยากเห็นในเกมแบบสดใหม่หรืออะไรก็ตามก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นท่ายืนแล้วก็ท่าพักครับ ส่วนนี้จะเป็นการใช้สกิล E การใช้สกิล Q แล้วก็การโจมตีปกติธรรมดาครับผม หรือการชาร์จโจมตีด้วยนะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าเฮโดเป็นตัวที่ใช้สื่อเวทแต่ก็ใช้หมัดต่อยนะครับผมสกิล E ก็จะมีลักษณะการเตะขึ้น หรือการเสยรวบมอนหรืออะไรก็ตามก็ต้องรอดูในเกมนะครับส่วนสกิล Q เนี่ยก็เท่าที่เห็นก็จะมีการชาร์จสี่ระดับ ซึ่งแต่ละระดับก็จะมีอะไรบ้างก็ต้องรอดูในเกมกันอีกทีแล้วก็รอสกิลกันในเกมอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ